สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุขคนจ้าสบายดีกันบ่จ้าพี่น้อง มื้อนี้ป้ายุสิมาขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะจ้า แล้วก็ดื่มกาแฟกินขนมไปพร้อมเนาะจ้า อันนี้ขนมอ่าเฮ็ดเองจ้า อ่ามัฟฟินแอปเปิลจ้านี่อ่า ก็ดื่มคาปูชิโน่เนาะจ้า มื้อนี้อากาศดีดีแดดจ้าซะพี่น้อง ก็เลยมานั่งดื่มกาแฟอยู่ <laughs> ระเบียงแล้วก็สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะจ้าแล้วก็สิมาขอบคุณ ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เอ่อคลิปที่แล้วที่ป้ายุลงไปอ่าขอความคิดเห็นจากพี่น้อง เอฟ ซี แล้วก็มี เอฟ ซี หลายท่าน อ่าแนะนำเข้ามาแล้วก็เล่าเรื่องเล่าชีวิตแล้วก็ทั้งหลังไมค์ก็มีเนาะจ้า แล้วป้ายุก็ อ่านทุกๆคอมเมนต์เด้อจ้าพี่น้องดีใจแฮงที่พี่น้อง เอฟ ซี อันแนะนำเข้ามาหลายๆอ่าความคิดเห็นเนาะจ้าแล้วป้ายุก็ได้อ่า แนะนำน้องเพิ่นไปแล้วจ้าน้องเพิ่นก็ฝากขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เอ่อพี่ๆที่มาอยู่ อ่าต่างแดนนานแล้วก็ ให้ความคิดเห็นหลากหลายเนาะจ้าแล้วก็มีแต่ความคิดเห็นที่ดีๆทั้งนั้นเนาะจ้าน้อง เอ่อก็คือน้องก็บ่ทันได้เคยมาเนาะจ้าแล้วน้องก็ยังกลัวๆอยู่นะจ้าพี่น้องเนาะแล้วก็ ได้เอ่อทักมาปรึกษาป้ายุเนาะจ้าป้ายุก็ เลยเล่าเรื่องราวอ่าการใช้ชีวิตอยู่นี่ให้น้องฟังเนาะจ้าเพราะว่า คือถ้าสิเล่าคนเดียวนี่บางย้านกลัวน้องเขาบ่เชื่อเนาะจ้าว่าการใช้ชีวิตอยู่นี่ว่ามันลำบาก อ่าจั่งใดแล้วก็ค่าครองชีพเป็นแบบใดได้เล่าหลายอย่างให้น้องเพิ่นฟังเนาะจ้าน้องเพิ่นก็อั่นเข้าใจดีนะจ้าอืม เอ๊ะขนมอันป้าอยู่เฮ็ดเองจ้ะพี่น้องเดี๋ยวชิมก่อน <laughs> จ้ะแต่ว่าบ่ได้คิเฮ็ดคลิปให้ เอฟ ซี ชมเนาะจ้ะเนาะ ขนมอร่อยจ้ะ กับกาแฟ สูตรนี้เฮ็ดง่ายง่ายจ้ะสูตรนี้ เฮ็ดง่ายๆแล้วก็เบิ่งข้างในขนม อืม ข้างในนุ่มข้างนอกกรอบอร่อยมากๆเลยจ้ะ สูตรนี้ทำง่ายแล้วก็บ่มีวัตถุดิบหลายอย่างจ้ะ อืม แซ่บมากๆเลยจ้ะพี่น้อง สูตรง่ายๆทั้งอร่อยจ้ะ คลิปนี้สิมาตอบคำถาม เอฟ ซี เนาะจ้ะเพราะว่ามี เอฟ ซี เพิ่นทักมาเพิ่นอยากมาปรึกษา เรื่องเอ่อผู้หญิงไทยกับชาวเยอรมันอยู่กินด้วยกันเนาะจ้ะเอ่อหญิงไทยอยู่กินกับชายชาวเยอรมันในประเทศไทยจนมีบุตรอายุสิบหกปีแล้วสามีได้เสียชีวิต ตอนนี้ได้สามอาทิตย์แล้วเนาะจ้ะ เอ่อบ่ได้จดทะเบียนกันเนาะค่ะ แต่ได้ทำเอกสารรับรองบุตรเยอรมันปกติจะใช้เงินบำนาญของฝ่ายชายซึ่งกดผ่านบัตร เอ ที เอ็ม ของประเทศเยอรมันหญิงไทยกับบุตรบ่เคยมาเยอรมันจ้ะ ตอนนี้บัตรไม่สามารถกดเงินได้แล้ว ต้องทำอย่างไรกับเงินในบัญชีที่ประเทศเยอรมันเงินบำนาญของสามีที่ประเทศเยอรมันไม่รู้เลยว่าต้องใช้เอกสารอะไรบ้างค่ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้ภาษาเยอรมันเนาะสิมาเล่าสู่ฟังจากประสบการณ์ที่สามีเสียชีวิตเด้อจ้ะในกรณีที่สามีเสียชีวิตนี่ ธุรกรรมธนาคาร สมุดบัญชีทุกอย่างของสามีนี่สิถูกปิดอัตโนมัติเด้อจ้ะ เฮาสิบ่สามารถเอา เอ ที เอ็ม ไปกดเงินออกมาใช้ได้เด้อจ้ะหรือเฮาสิไปเบิกเงินอ่าบ่ได้เด้อจ้ะเด้อแล้วก็กรณีที่มีบุตรด้วยกันบุตรก็สิได้รับมรดกตามกฎหมายเนาะจ้ะแล้วกรณีที่ บ่ได้จดทะเบียนสมรสเฮาสิบ่มีสิทธิ์อ่าได้รับเงินบำนาญเด้อจ้ะเด้อเพราะว่าเฮาบ่มีทะเบียนสมรสนะจ้ะเสียดายเนาะจ้ะเนาะ เออถ้า ถ้าจดทะเบียนสมรสนี่ก็สิมายื่นก็สามารถมายื่นขอเงินบำนาญแล้วก็เฮาก็ได้มีเงินเข้าทุกเดือนนะถ้าเฮาคิดว่าอยู่กับฝรั่งเนาะจ้ะเฮาคิดว่าคนนี้ใช่แล้วเฮาสิอยู่กินกับกันตลอดชีวิตบ่ว่าสิอยู่เมืองไทยหรืออยู่ อยู่เยอรมันเด้อจ้ะเด้อจดทะเบียนสมรสนี่ดีที่สุดเนาะจ้ะเพราะว่า ถ้าสามีเฮาเกิดเป็นอิหยังไปเนาะจ้ะเฮาก็สามารถ ได้รับเงินบำนาญต่อไปเนาะจ้ะถ้าบ่จดทะเบียนเฮาก็บ่สามารถสิมาขอเงินบำนาญได้เด้อจ้ะแต่ว่าลูกเพิ่นอายุสิบหกปีนี่ยังบ่ทันได้บรรลุนิติภาวะ เออในกรณีนี้ป้ายุก็จะบ่ค่อยรู้ปานใดเนาะจ้ะแต่ว่าป้ายุขอแนะนำให้ติดต่อสถานทูตไทยทางเอ่อ เยอรมันเด้อจ้ะเด้อ เข้าไปค้นหาใน Google เด้อจ้ะเขียนคำว่าสถานทูตไทยในเยอรมันนะจ้ะนั่นล่ะก็สิติดแล้วก็ติดต่อทางนั้นเด้อจ้ะขอแนะนำเพิ่นอาจสิมีทนายซอยเหลือนะจ้ะเพราะว่ามันต้องผ่านทนายเนาะจ้ะเอกสารทุกอย่างอยู่นี่นะจ้ะถ้าเฮามาดำเนินเรื่องบ่ได้เฮาต้องมอบหมายให้ทนายนี่จ้ะจังกรณีของป้าอยู่ที่สามีเสียชีวิตเนาะจ้ะป้าอยู่ก็มอบอำนาจให้ทนาย จัดการให้อยู่นี่เนาะจ้ะแล้วค่าใช้จ่ายเนาะจ้ะ ค่าทนายนี่แพงแพงเดะจ้ะอยู่นี่เนาะก็คือแล้วแต่ทรัพย์สมบัติที่เฮามีนะนะจ้ะทนายเพิ่นก็สิเอ่อเรียกร้องค่าค่าทำงานนะจ้ะเนาะ เฉพาะเอกสารที่ดำเนินเรื่องให้นี่ก็เตรียมไว้เลยเป็นพันกว่ายูโรพู้นล่ะจ้ะเนาะเอกสารนะจ้ะ แต่ถ้าเราบ่มีเอ่อเอกสารหลายหรือบ่มีทรัพย์สมบัติที่ต้องมาแบ่งอิหยังจั่งซี้เราก็บ่ได้เสียหลายดอกหว่าเนาะจ้ะเพิ่นเอ่อทนายเพิ่นก็สิเฮ็ดตามเอ่อเปอร์เซ็นต์นะจ้ะที่ทรัพย์สมบัติมีเนาะจ้ะจั่งป้ายุนี่ก็จักเปอร์เซ็นต์นะป้าเจ้าก็จำบ่ได้สามเปอร์เซ็นต์บ่จ้ะค่าทนายเนาะจ้ะทรัพย์สมบัติที่เพิ่นประมูลราคาของเรานะจ้ะอืมนี่แหละค่ะป้ายุก็ขอแนะนำให้อ่าติดต่อทางสถานทูตไทยเด้อจ้ะเด้อ เออเพิ่นสิช่วยเหลือเราได้เนาะจ้ะเพราะว่ายิ่งอยู่ทางเมืองไทยนี่การดำเนินเรื่องนี่มันก็สิยากแหน่อยู่เนาะจ้ะบ่คืออยู่ในเยอรมันในเยอรมันนี่มันสิง่ายเนาะจ้ะถ้าเราบ่มีเงินจั่งซี้เนาะจ้ะเราก็สามารถไปขอความช่วยเหลืออ่าทางเอ่อหน่วยงานสงเคราะห์ได้อยู่เยอรมันเนาะจ้ะจากประสบการณ์ของป้ายุเนาะค่ะจะสามีเสียชีวิตนะคะป้ายุอยากขอแนะนำว่าให้ทำพินัยกรรมเด้อจ้าเด้อพินัยกรรมนี่สำคัญมากๆเลยจ้ะถ้าเรามีพินัยกรรมอ่าเนาะจ้ะเราไปยื่นเอ่อศาลหรือเอาไปให้ทนายดำเนินการนี่มันสิง่ายเนาะจ้ะเนาะบ่รู้ว่าอั่นกรณีของเอ่อพี่คนไทยคนนี้เพิ่นสามีเพิ่นได้เฮ็ดเอ่อพินัยกรรมไว้บ่เนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นบ่ได้อ่าเขียนมาบอกว่าได้ทำพินัยกรรมนะจ้ะถ้าได้ทำพินัยกรรมนั่นก็ใบสำคัญที่สุดก็นั่นล่ะค่ะก็เอ่อพินัยกรรมใบตายเนาะจ้ะแล้วก็หนังสือเดินทางนะจ้ะเด้ออืมแต่ว่าเอกสารเอ่อใบตายหรือพินัยกรรมนี่ในกรณีที่อยู่เมืองไทยเนาะจ้ะก็ต้องไปแปลภาษาก่อนเดะจ้ะเออใบรับรองบุตรอีกเนาะจ้ะเอกสารที่สิมาดำเนินอ่าเรื่องอยู่นี่เนาะจ้ะต้องเอาไปแปลภาษาเยอรมันก่อนเด้อจ้ะแล้วเอาไปให้สถานทูตเยอรมันอยู่ในเมืองไทยเรานะจ้ะรับรองเอกสารก่อนแล้วจั่งค่อยสิเอามาดำเนินเรื่องอยู่นี่ได้เดะจ้ะเนาะเออมันหลายขั้นตอนอยู่เดะจ้ะพี่น้องเออป้ายุก็มาตอบเท่าที่ตอบได้เด้อจ้ะเด้อแล้วก็เอ่อ เอฟ ซี ท่านใดที่มีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้ก็อั่นคอมเมนต์มาบอกแหน่เด้อจ้าเด้อเอามาแชร์กันเนาะจ้าป้ายุเนาะจ้ะจั่งเดินเรื่องเอาเงินบำนาญจั่งซี้นะจ้ะใช้เวลาอยู่สามเดือนเอ่อเงินบำนาญจั่งเข้าบัญชีเราอ่าทุกเดือนปกติเนาะยื่นเรื่องไปแล้วเนาะจ้ะเราสิได้รับเงินบำนาญเอ่อรวดเดียวสามเดือนก็คือทางหน่วยงานสิจ่ายให้เรามาสามเดือนเพื่อเอามาใช้จ่ายอ่างานศพนี่เนาะจ้ะของสามีนะจ้ะเนาะอันนี้คือเราจากประสบการณ์เด้อจ้ะ <laughs> จ้ะแล้วอีกคำถามหนึ่งเนาะจ้ะคำถามหนึ่งถามมาว่าป้ายุกับลุงจอดอายุจักปีว่าซั่นว่ายังอยู่เอ่อสาวอยู่ยังบ่ทันได้อั่นแก่ว่าซั่นว่าโอ้แก่แล้วเด้อจ้ะพี่น้องป้ายุนี่ก็อายุอั่นห้าสิบห้าปีลุงจอดเนี่ยหกสิบเอ็ดปีเนาะจ้ะอืมแก่ทั้งสองคนแล้วล่ะจ้ะพี่น้อง จ้า มื้อนี้คิดว่าลุงจอนสิเลิกงานตะเว็นบ่น้อมื้อนี้วันศุกร์นะคะ ปกติวันศุกร์ก็สิทำงานฮอดอ่าบ่ายสองหรือบ่ายสามโมงเนาะจ้ะถ้าเข้าบ้านตะเว็นก็สิพาพี่น้อง เอฟ ซี ไปเก็บเห็ดเด้อจ้าพี่น้องเด้อสำหรับคลิปนี้ก็มาตอบคำถาม เอฟ ซี แล้วก็ นี่พาพี่น้อง เอฟ ซี มากินขนม เออ ดื่มกาแฟ อืมบัดนี้ขอกินขนมต่อเด้อจ้าพี่น้อง ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี หลายๆเด้อจ้าเด้อที่เขามาให้กำลังใจเขามารับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์ทุกการติดตามทั้ง เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เจอกันคลิปหน้าจ้า ขอบคุณค่ะ